อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา อธิบายเกม Cowtopia ให้ฟังนะครับผมจากที่ผมได้เล่นมานะสักพักแล้วแหละ เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่ความเสี่ยงต่ำนะครับผมตัวนี้เนาะแต่ก็มันอาจจะ earn ช้านิดนึง แล้วเราก็ต้องมีเวลาในการ เล่นมันด้วยนะทุกคน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้แนะนำให้ลงทุนนะครับ แต่ว่าใครจะมาเล่นเจ้าเกม Cowtopia นะครับ สายฟรีก็เล่นได้แต่ก็จะช้าหน่อยนะครับ แต่สำหรับใครที่มีงบสักนิดนึงก็สามารถที่จะ มาเล่นกันได้นะครับผมเพราะมันต้องซื้อ cow อัพบ้านอัพอะไรนะครับ ไม่งั้นเราก็จะ earn ช้ามากๆนะครับ แล้วก็การ earn เนี่ยมัน earn ได้จากการขายการ์ดเป็นหลักนะครับผมอ่ะแล้วก็กิจกรรมเจ้าของ Cowtopia เนี่ยจะมีเยอะแยะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตี land boss การ เข้า land guild แล้วก็การขุดเหมืองใน land guild แล้วก็จะมีตีเปิดกล่องเปิดอะไรเนี่ยคือมันเยอะมากๆอ่ะทุกคน ผมทำคลิปแรกมาก็ยังเข้าใจไม่ทั้งหมดนะ แต่ตอนนี้ก็ผมเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วเนาะวันนี้ผมก็จะมา แนะนำแล้วก็มารีวิวให้ฟังกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับเจ้าตัวเกม Cowtopia นะครับผมอ่ะตอนนี้ของผมก็น่าจะโดนไปประมาณ ยี่สิบ กว่าทอนนะทุกคน อ่า แล้วก็อ่ะ ผมจะมาบอกนะครับว่า มันจะทำยังไงบ้างนะครับ เจ้าตัวเกม Cowtopia หากใครที่จะมาเล่นนะครับอ่ะมาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ เจ้าตัว Cowtopia นะครับเจ้าเกมนี้นะครับ เขาจะมีเป็นในส่วนของ การอัพฟาร์มนะครับทุกคน การอัพฟาร์มเราอัพไปทำไม เราอัพเพื่อที่จะเอาเจ้าทองนะครับผม เอาทองให้เยอะที่สุด เพราะทองเนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ในการอัพ ทุกสิ่งทุกอย่างในเกมนะครับผม แล้วส่วนเหรียญวัวตรงนี้นะครับ หน้าแรกนะครับ จะได้มาจากการซื้อและได้มาจากการลงกิจกรรม แต่สำหรับใครที่เล่นแรกๆนะครับอ่าเหรียญวัวตรงนี้มันจะได้มาจากซื้ออย่างเดียวนะครับ โดยการเข้าไปซื้อที่ shop ตรงนี้นะครับผมอ่า ตรง shop นะครับ จะมีขายเหรียญวัวนะครับผม แล้วมันใช้ในการเปิดกล่อง mystery box นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มันจะเปิดเนี่ย ถ้าเราเปิดเป็นเงินใช้ทองได้ไหมได้ครับ แต่มันจะออกเป็นการ์ดล็อกให้กับเรานะครับ ถ้าเราเปิดใช้เป็นเหรียญวัวนะครับ การ์ดตัวนั้นมันจะสามารถที่จะเอาไปขายใน trade ได้นะครับผม การขายการ์ดใน trade นะครับ ก็เราสามารถเข้ามาหน้า trade นะครับ ตรงนี้ก็คือ list your NFT นะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาการ์ดของเรามาขายได้ตรงนี้นะครับ มูลค่าการ์ดตอนนี้นะครับ ก็ Legend ก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า ทอนนะครับ Mythic นี่ หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะครับ ส่วน Epic นะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง ทอนนะครับ Rare ก็ ศูนย์จุดสี่ นะฮะ Uncommon ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม โดยเจ้าเกมวัวนะครับ ที่มันที่ผมบอกว่ามัน earn ช้าเพราะว่าหนึ่งคือเราจะต้องมีทุนในการที่จะซื้อพวกการ์ด rare นะครับมา stack ในโรงนมนะครับ เพื่อให้มันหานมหาเหรียญทองให้เราได้ไวที่สุดนะครับเพราะว่าอีกอย่างเราก็ต้องมีการ boost นะครับเนี่ยห้าสิบถ้าใครที่แบบเพิ่งมาเล่นนะแนะนำให้ boost นะครับไม่งั้นจะตามไม่ทันคนอื่นนะ boost ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับมันจะทำให้วัวเราเนี่ยออกลูกออกนมได้ไวขึ้นนะครับส่วนการสร้างตัวเจ้าฟาร์มเนี่ยมันก็ง่ายๆเลยครับก็เอาการ์ดตรงเนี้ยหาพวกการ์ดดีที่สุดอ่ะมี epic rare uncommon แล้วตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือตรง max ตรงนี้นะครับก็คือวัวนะครับถ้าใครยังไม่เปิดเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ฮะ แบบนี้นะครับผมเราจะต้อง unlock ก่อนนะครับเหมือน unlock ยี่สิบ เอ็ม เสร็จแล้วมันก็จะให้เพิ่มวัวไปขวาบนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำความฟาร์มนะส่วนตัวบ้านตรงนี้นะครับ ยิ่งเลเวลสูงรถมารับนมวัวเนี่ยก็จะยิ่งไวจะทำให้เราหาเงินได้ไวต่อกว่าเดิมต่อวินะครับเหมือนผมเนี่ยตอนนี้หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าต่อวินาทีนะครับอ่ะเราคำนวณง่ายๆนะครับทุกคนเอาเอาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหม หนึ่งเก้าห้าคูณด้วย แปดหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับผมอ่ะแค่นี้ครับ เนี่ยต่อวันผมก็จะได้เงินทั้งหมด สิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับกรณีที่ผมไม่ boost นะครับแต่ boost เนี่ยผมจะได้อีกสองเท่านะครับก็ประมาณสามสิบกว่า เอ็ม นะครับประมาณนั้นนะ แล้วก็อ่ะผมจะมาอธิบายกันเรื่องของกระเป๋านะครับกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ขวาบนนะครับก็คือเป็นกระเป๋าเก็บเจ้าตัว NFT ของเรานะครับตัววัวนะแล้วก็ตัว wallet นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการถอนหรือว่าฝากเข้าก็อยู่ตรงนี้นะครับฝากเราสามารถกด withdraw กด max จากกระเป๋าตัวกระเป๋าเกม ของ wallet ของเราได้เลยนะครับผมนี่วิธีการฝากเข้าเนาะส่วนการถอนออกถอนออกเนี่ยเรากด withdraw ใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวเจ้าตัวขึ้นมาเรากด withdraw เสร็จเรากด connect connect อ่ะมันจะมีเจ้าตัว คิว อาร์ code ขึ้นมาใช่ไหมครับเวลา คิว อาร์ code ขึ้นมาเนี่ยให้เราไปโหลดแอปนี้นะครับ อ ที่ นี่นะครับเว็บ Authenticator ตรงนี้นะครับผมอ่ะ เว็บนี้นะครับผมอ่าเราก็ไปโหลด มานะครับเพื่อที่จะเอาเจ้าตัว เจ้าตัวอ่าสแกนนะครับอ่ะเราจะต้องสแกนนะครับสแกนเจ้าตัว Authenticator เข้ามือถือนะครับแล้วทีนี้เราสามารถที่จะใส่รหัสความปลอดภัยเข้าไปได้นะครับเพื่อที่จะถอนเงินออกมานะครับก็จะประมาณนั้นนะฮะทุกคน อ่า นี่ก็คือการ การฝากเข้าแล้วก็การถอนนะครับ ส่วนอีกอีกอันนึงก็คือจะเป็นในส่วนของการฟิวชั่นนะครับ ตรงนี้นะฟิวชั่นเนี่ยเราสามารถใช้ในส่วนของวัวและก็ทองได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราฝากเนี่ยถ้าเราใช้เป็นในส่วนของการ์ดล็อกเนี่ยเห็นไหมทุกคนมันจะมีแม่กุญแจนะการ์ดล็อกเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเอาการ์ดตัวนี้ไปขายได้นะครับ แต่ว่าเราเอามารวมกันแล้วเนี่ยฟิวชั่นเนี่ยโอกาสติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหายคือหายหมดนะครับสองใบเนาะอ่าแต่สำสำหรับใครที่จะฟิวชั่นให้ขายได้ก็ต้องไปเอาการ์ดที่ไม่ล็อกนะครับ การ์ดที่ไม่ล็อกมาจากไหนมาจากในตลาด ในตัว mystery box ตรงนี้นะครับ หรือว่ามาจากเปิดกล่องจากบอสอะไรพวกนั้นนะครับผมอ่ะ ส่วนของบอสอะไรเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับผมอ่า อีกอย่างนึงก็คือจะมีในส่วนของแจ็คพอตนะครับ คล้ายๆลอตเตอรี่นะครับ อันนี้แนะนำให้เรามาซื้อนะครับ โอกาสที่เราจะถูกรางวัลเราก็จะได้เหรียญวัวเป็นจำนวนมาก แล้วก็ทองเป็นจำนวนมากนะครับ ทุกคนอ่ะจะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวลอตเตอรี่นะ แล้วก็ตัวการเป่ายิงฉุบนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนกับเราการ์ดไปเป่ายิงฉุบแข่งกัน ใครแพ้ก็เสียการ์ด ใครชนะก็ได้การ์ดของเราไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้จะใช้เหรียญคาวทองเข้านะครับอ่าเหรียญคาวทอง แล้วก็ เริ่มคนที่มาเริ่มเล่นนะครับใครที่บ้านเลเวลสิบแล้วนะครับ จะต้อง เก็บเงิน สิบ เอ็ม นะครับ เพื่อไปเข้ากิลนะครับ ตรงคำว่า land เห็นไหมครับ land เนี่ย แล้วก็มุมขวาบนมันจะมีกิลเนี่ยครับ เราก็ดูกิลได้ตรงนี้นะฮะเนี่ยเราก็สามารถกดไปดูได้ว่ากิลมีคนอะไรยังไงนะ แล้วก็มุมซ้ายเนี่ย ตรงเนี้ยเราสามารถกดเข้าไปเพื่อที่จะจอยกิลเขาได้นะครับ ว่าเราจะเข้ากิลไหนนะสำหรับส่วนตัวผมเองอยู่ International Love นะครับ บางกิลเขาจะตั้งรับไว้นะครับ ว่าคุณต้องมีอะไรบ้างที่คุณจะสามารถเข้ากิลเขาได้นะครับ เกมนี้เป็นเกมที่จะต้องเข้ากิลนะครับสำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่มีกิลคุณจะไม่สามารถไป earn เหรียญคาวทองได้นะครับผม อ่าก็จะประมาณนั้นนะครับ อ่าวิธีการ earn เหรียญคาวทองนะครับ ก็คือการที่เราไปขุดในกิลที่เราเข้าไปแล้วนี่ครับ เราจะต้องเอาการ์ดที่ดีที่สุดของเรามาใส่ไว้ในเจ้าตัว กิลนะครับผมตรงนี้นะ แล้วเราก็จะขุดได้เป็นเหรียญม่วงนะครับ เวลาเกรด ตรงนี้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้เป็นเหรียญวัวทองขึ้นมา แปดสิบแปด เหรียญนะครับทุกคน แล้วเหรียญวัวทองเนี่ยมันเอาไปใช้ในการที่เราจะไปฟิวชั่นการ์ดนะครับ จะเอา rare สองใบไปฟิวชั่นเป็น epic อะไรพวกนี้นะครับ เพราะการ์ดตรงนั้นที่เราฟิวชั่นเราจะเอาไปขายได้นะครับผม อ่า แต่ย้ำนะครับ ต้องเป็นการ์ดที่ไม่ล็อกนะครับ ถ้าการ์ดล็อกเราก็มาใช้ได้ แต่ถ้าไม่ล็อกเนี่ยเราไปขายได้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า ระบบกิลระบบ land อ่ะ พอเราเข้ากิลแล้วนะครับผม เราเข้ากิลแล้ว อ่าทุกๆวันนะครับ มันจะมีตีบอสกิลบอสอ่าเนี่ย land boss นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีไปดูว่ากิลเราตี land boss ยังไงนะอ่ะ เราเข้ามาที่หน้าตรงนี้นะครับ เสร็จเรากดข้างบนนะครับ เห็นไหมครับอ่าตรงนี้นะพอกดมาปุ๊บเราจะเข้ามาหน้านี้นะ ให้เรากดไปที่แชทนะครับ แล้วเรากด สาม จุดนะครับ view message ตรงนี้คือแชทกิลของเรานะครับ กิลแต่ละกิลเขาก็จะมีการบอกเวลาที่เขาจะตีบอสนะครับ อย่างกิลผมมาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง เขาจะมีเป็นเวลาเนี่ย มันจะมีคนเขาจะแท็กนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไร มีการตีบอส แล้วกิลเนี่ยเห็นไหม มันจะมีกล่องมา คือสมมุติว่าคนที่ขุดเหมืองกันอยู่เนี่ย แล้วขุดไปขุดไปแล้วเจอกล่องเนี่ย มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ว่ากิลของคุณเนี่ยได้โอกาสเปิดกล่องเปิดอะไรเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับผมเราก็สามารถไปกดที่ unlock no ได้นะครับ โดยการการเปิดกล่องพวกนี้นะครับ มันจะใช้วัวที่เรามีอย่างเช่น rare เนี่ยก็จะต้องใช้การ์ด rare ที่เรามีนะครับ มันจะสุ่มนะครับว่าจะเป็นการ์ด rare ใบไหนนะครับ ใช้ทั้งหมด สาม ใบนะครับ หรือจะเป็นกล่อง legend ก็ใช้ทั้งหมดสาม legend นะครับ เราถึงจะเปิด แล้วเปิดเราจะได้อะไรบ้าง เรามีโอกาสได้เหรียญวัว การ์ดการ์ดนะครับ เหรียญวัวแล้วก็การ์ด การ์ดก็จะสุ่มนะครับว่าได้ระดับไหนนะครับ แล้วก็โกที่เยอะมากๆเลยครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของเวลาบอสนะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขา ประกาศลงหรือยัง น่าจะประกาศแล้วนะ เขาจะมีแจ้งบอก เนี่ยเหมือนเมื่อวานเนี่ยเห็นไหม เราไปตี land boss กันเห็นไหมทุกคน land boss ที่เราตีเนี่ย เนี่ยคนบางคนได้ หนึ่งพันสี่ร้อย คาวได้กล่องเก้ากล่องนะครับ ได้หกหมื่นไอ้หก หกสิบเก้าล้าน coin แล้วได้ทอนอีก ศูนย์จุดสองแปด ทอนทุกคน ต้องบอกก่อนนะครับว่าจำนวนที่ได้เยอะขนาดนี้มันมาจากคุณมีการ์ดดีๆนะครับ Epic Legend เยอะๆ เพราะเขาจะนับตาม damage ที่เราไปตีบอส แล้ว damage ขึ้นมาจากอะไรครับ damage เนี่ยมันได้มาจากการ์ดนะครับ ยิ่งการ์ดเราดีเท่าไหร่ damage เราก็จะเยอะ พอ damage เยอะเราจะได้กล่องมาเปิดการ์ดเยอะ มันก็จะแบบเอากล่องเนี่ยไปขายเว้ย พอเรากล่องไปขายใช่ไหมทุกคน โอ้เราก็จะได้ earn มาเป็นทอนครับ เออไม่ใช่กล่องขายนะ เอาการ์ดในกล่องไปขาย แต่เราต้องมาลุ้นอีกนะว่ากล่องเราจะเปิดได้การ์ดอะไรนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับ บอสอ่ะส่วนใหญ่เขาจะตีประมาณสองทุ่มนะครับ ถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มก็แล้วแต่กิวนะครับ สำหรับกิวผมเนี่ยเขาตีกันตอนสามทุ่มนะครับทุกคนอ่ะ เนี่ยมีอะไร มีเช็ค Abyss ก็มีทุกคนเห็นไหมเช็ค Abyss เนี่ย Abyss ไอตัวนี้ก็คือ golem นะครับทุกคน golem มาหรือเปล่า ถ้า golem มาเนี่ยเขาจะอยู่ขวาบนตรงนี้นะ ไม่น่าจะมานะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นของเก่า อ่า นี่ครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีเนี่ย boss summon event เนี่ยนับถอยหลังให้เราในกิลคือแต่ละกิลมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีการ์ดม่วงเยอะๆ แล้วก็การ์ด rare เยอะๆเนี่ยมาเข้ากิลนี้ได้นะครับ แต่การเข้ากิลคุณก็จะต้องเตรียมเงินไว้ประมาณอ่า สามสิบ เอ็ม นะครับ จะต้องเปิดประมาณ สอง ช่องนะครับ เราจะได้ขุด คือในกิลส่วนใหญ่เขาจะดูกำลังขุดต่อวันกันนะครับ ถ้าคุณขุดได้เยอะเนี่ยเขาก็จะแบบไม่เตะคุณออกนะครับ แต่ถ้าคุณขุดได้น้อยเกินไปเนี่ยเขาก็อาจจะไม่รับคุณเข้ากิลนะครับ คุณต้องพยายาม <coughs> ทำตัวเองให้ปลด unlock ได้ เพราะว่าการ earn เกมเนี้ยมันอยู่เกี่ยวกับกิลซะส่วนใหญ่ครับ ถ้าคุณได้เข้ากิลพลังคุณเยอะเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะ อ่า earn ได้ไวนะครับ เพราะว่าการ์ดเนี่ย ถ้าคุณเปิดได้ legend เปิดได้ mythic เปิดได้ rare เนี่ย คุณก็จะขายได้หลายหลายหลายตังค์นะครับ ยิ่งพวกอ่า legend เนี่ยก็อยู่ประมาณ เก้า ทอน สิบ ทอนเลยนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Cowtopia นะ <coughs> อีกอย่างก็คือมันจะมี conquest เนี่ย ตัวนี้คือการตีกันนะครับ เขาวัดมาจาก power นะครับ เอา power แล้วเรากดเข้าไปเนี่ย เราไปกดตีกับคนอื่นเห็นไหม <coughs> เนี่ยเรากดตีปุ๊บใช่ไหม เราก็มันจะเอาคำ power ของเราไปคำนวณครับ เนี่ย สมมติเขามี สองร้อยยี่สิบ ผมมี สองร้อยยี่สิบแปด ผมก็ชนะ ผมก็จะได้ทองแล้วก็ได้ถ้วยนะครับ ถ้วยตรงเนี้ย ถ้าเราได้ถ้วยเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถไปเอา mission เป็นเหรียญวัวได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับ มันจะมี mission ของมันอยู่ คุณก็มาอ่านเอานะครับ ตรงนี้ว่า mission มันได้ยังไงอะไรยังไงเนาะ <coughs> อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเข้า land แล้วก็ land เวลาบอสมาเนี่ยเขาจะขึ้นตรงนี้นะ แต่เราต้องไปดูในกิลเราด้วยนะทุกคน อ่า ต้องไปดูในกิลนะ อ๋อ อีกเรื่องนะครับก็คือ เวลาเราอ่ะ เราอยากรู้ว่ากล่องมันจะมาตอนไหนอะไรยังไงนะครับ อ่า เราเข้าไปที่ Cowtopia ปกตินะครับ กด Pay Pay out alert นะครับ มันก็จะมาหน้า Cowtopia Hule Channel เห็นไหมทุกคน อ่ะ เนี่ยเขาจะแจ้งบอกเลยครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีกล่องมาไหมเนี่ย อย่างที่บอกเนี่ย เห็นไหมเขาจะแจ้งเนี่ย มีกล่องมาปุ๊บ เราก็ไปดูว่ากล่องเนี้ย Rare Magician Chest เห็นไหม อ่า Member of Land วี อาร์ วัน นี่คือกล่อง กล่องเขาเรียกว่า อ่า กล่อง rare มันไปโผล่ในกิล วี อาร์ วัน ถ้ามันชื่อเป็นกิลเราเมื่อไหร่ เราก็กด unlock เลยครับ เพื่อไปแย่งกล่องนะครับ เพื่อไปแย่งกันเปิดกล่อง ถ้าเราเปิดได้ก่อนเราก็จะได้ของในกล่องไป อย่างเนี้ย อันนี้เขาเปิดมาได้เป็น อ่า นี่ไงครับ Rare Magic เนี่ยเขาเปิดได้เป็นตัวการ์ด Uncommon เห็นไหม เนี่ย อันนี้เขาก็ earn ได้แล้วเนี่ย คือการ์ด Uncommon เปิดได้ปุ๊บก็ไปขายได้แล้วครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเกมเนี่ย บางคนก็จะเปิดได้เป็นเงิน เป็นเหรียญข้าว เหรียญอะไรเงี้ยครับ คือมันเหมาะกับคนที่มีเวลานิดนึงนะเกมนี้เนาะ แต่คือถ้าให้ไวนะครับ แนะนำก็ต้องเปิดฟาร์มวัวให้ได้สิบฟาร์มนะครับ ให้ได้สิบฟาร์มเนาะ แล้วก็ถ้าฟาร์มวัวเป็น epic ได้ทั้งหมดเนี่ยจะยิ่งดีมากเลยครับ เลเวลตรงเนี้ยผมแนะนำให้ประมาณ สิบห้า นะครับ สิบห้า นะครับ มันจะได้ทำอะไรง่ายๆขึ้นหลายๆอย่างนะครับทุกคน อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ earn ของเกม วัวนมเกมนี้นะครับผม อ่าส่วนตรงเนี้ย ตรงนี้คือการเปิดกล่องเนี่ย ก็สามารถย้อนไปดูคลิปที่ผมอธิบายมาก่อนหน้านี้ได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เล่นเกมวัวอยู่ครับว่ายังไม่รู้ว่าเอ้ยผมจะ earn ยังไงครับอะไรครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ คือเข้ากิลครับ ทุกคนถ้าเข้ากิลเนี่ยคุณจะแบบมีอะไรอีกเยอะครับ ที่คุณจะได้มาเล่นกับเกมเนี่ย เพราะมันมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับเกมวัวนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ ไม่รู้จะเอาเหรียญทอนมาจากไหน หรือไม่อยากที่จะแบบไปทำกระเป๋าอะไรเองก็ ทางผมก็มีจำหน่ายนะครับ สามารถทักมาที่ผมได้นะครับ ผมก็มีเหรียญทอนจำหน่ายให้กับทุกคนนะครับผม อืม ก็สำหรับใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็ถามเฟซผมหรือว่าทักผ่าน Discord กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ